เริ่มแล้วฮะ แหมนครราชสีมาเปิดก่อนเลยครับ ธนพัฒน์เปิดบอลเข้ามาอเล็ก เก็บบอลได้หรือเปล่าครับอเล็ก ไม่ได้บาโลเก็บบอลได้ล็อกขวายิงติดโอ้โห อ้าว โอ้โหแม่เป็นลูกล้ำหน้าก่อนนะครับ เนี่ยฮะดูภาพช้าอีกทีนึงครับเป็นบาโรนะครับ ตัดเข้าไป ก็ line up เนี่ย ขยับมาไม่ทันนะครับ ผู้ตัดสินมองว่าเป็นลูกล้ำหน้านะครับ เกือบแล้วครับ
ก็ยังรักษาอาถรรพ์ไม่หายนะครับสำหรับ ภควัฒน์ภูนาเชียงนะครับ ก็ถ้า
กัปตันทีมของนครราชสีมายูไนเต็ด เอาบอลทะลักมาทางด้านซ้ายยิง โอ้โห ปานุเปิดมาบาโรเก็บบอลได้ทางด้านซ้ายครับ ม้วนไปโยก ตัดออกมาทางด้านขวาโยนเข้าไป เยี่ยมเลยโอ้โหมีอเล็กซ์นะครับมง มี2ตัวนะครับขึ้นไปนะครับมีอเล็กซ์บอลอยู่ที่ทอมมี่นะครับพานุวัฒน์ชูเพลิดหมายเลข12พาบอลขึ้นมาเล่นกับบาโรสวยครับตัดเข้ามาอภิวัฒน์หันใจยิงโอ้โห แม่ มีจังหวะส่งนี่30-35 หลานะครับเตี้ย แต่งหนึ่งจังหวะแล้วยิงเลยนะครับ เข้ามาเก็บบอลให้ไหลมาตรงกลางกันแทงบอลมาทางขวามีอเล็ก เติมขึ้นมาให้นะครับอเล็กต้องมองเพื่อนก่อนนะครับ เปิดเข้าไปโอ้โหอเล็กขอยิงเลยนะครับ ยิงด้วยซ้ายเลยนะครับให้กับอภิวัฒน์หานใจ กันเล่นชิง 1-2 แต่งอีกทีนึงเปิดมาทางด้านขวาครับ มีเจ้าปลายนะครับเก็บบอลได้หมายเลข94เปิดเข้ามามงโอ้โหลูกนี้ ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับ ภควัฒน์ภูนาเชียงนะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาครับ โยนมา อเล็กซ์มงได้ครับแต่ว่าบอลมันออกครับ สวยครับเจ้าปลายไหลมาอภิวัฒน์หันใจทำชิงยิง โอ้โหนี่ อเล็กนี่ทำชิงให้เลยนะครับ ต้องดูครับจังหวะนี้ เปิดเข้ามา โอ้ยโอ้โห ใครยิง เบอร์อะไรยิงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเฉยเฉย
นครราช นครราชสีมายูไนเต็ดนะครับขึ้นนำ1-0นะครับจากการยิงของหมายเลข16ครับธนดลต่ายแสงนะครับ เมืองเลยยูไนเต็ดเสียประตูแล้วนะครับ ธนพัฒน์แวมประชา แหมลงเร็วเหมือนกันนะครับ ทีม นครราชสีมายูไนเต็ดบอลอยู่ที่อเล็กพาบอลไปเองครับมีเหลี่ยมยิง โอ้ยบอลวูบไปนะครับแม่บอลมันส่ายแล้วออกไปนะครับ อุตวันไม่สนนะครับเตะขึ้นมาเลย เป็นลูกแย่งมงแล้วเก็บได้ด้วยครับหมายเลข17ยิงโอ้โห แม่บอล ไต่มองแล้วครับกันเปิดเข้าไปทางขวาหลุดแล้วครับ ตอนนี้มีมาเติมโยนเข้ามา ผู้ได้เชือกโอ้โห แม่เหินขึ้นไปนะครับแต่มงไม่ตรงกรอบอีกแล้ว มันยังแน่นอยู่ครับที่กลางสนาม ตัดมาได้ครับเมืองเลยยูไนเต็ดคืนมาอเล็กซ์ ไหลมา อภิวัฒน์หันใจยิง เนี่ย3 คนเลยนะครับ เบาไว้หน่อยครับมงไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่ณัฐพงศ์ ทำชิงกับกัปตันทีม โอ้ยติดครับ อีกทีหนึ่งครับชาตรีเล่นชิงกับพานุพงศ์ขึ้นมาติดอีกโอ้โหเบิร์ดอีกทีหนึ่ง แม่ จะโชว์เก๋าครับแต่ว่าบอลมัน โด่งไปหน่อยทำเกมขึ้นมาทางด้านขวา ไหลมาอีกทีหนึ่งโอ้ยมีพื้นที่ด้วยครับตอนนั้น แล้วก็เปิดเข้ามา ชาตรีสีหายิงติดโอ้โหตรงตัวนะครับตรงตัว เปิดเข้าไปอเล็กซ์โอ้โห เต็มหัวเลยครับแต่ว่าบอลโด่งข้ามคานไปอีก ไม่ได้แล้วครับตอนนี้จะไปมาได้ครับณัฐ พรโยกหลบ อีกทีหนึ่งโอ้ยิงโอ้โห ลูกเก่งของณัฐพรเลยนะครับ เมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ เปิดเข้าไปมง แม่ยังไม่ได้ครับก็คือโชคชัยสุขเทศนะครับ เจ้าแชมป์ครับ โชคชัยเปิดเข้าไป แม่ เอาเป็นลูก ชาร์จผู้รักษาประตูนะครับวิชัยนันทศรีนะครับ ยังบี้กันอยู่ครับแม่เล่นเร็วเลยครับ เปิดเข้าไปลูดเป็นแผงเลยฮะตอนนี้โอ้โหหมายเลข8ล็อกมาติดโอ้โหแม่ ฮีโร่จริงๆเลยนะครับสำหรับพานุพันธ์จูเฮงนะครับ โชคชัยพาบอลขึ้นมา ยิงครับมั้งเนี่ยมัน ไม่ได้ครับตอนนี้ครับตอนนี้ พานุโยนเข้าไปอเล็กซ์มองแต้งมาแล้วก็ ของเมืองเลยยูไนเต็ดโอกาสสุดท้ายของเมืองเลยยูไนเต็ดแล้วครับ เปิดเข้าไปมองโอ้โห มีพานุวัฒน์จวงเอ้ยไม่ฟาวล์ครับเอาพานุวัฒน์จวงวิ่งลงมาโอ้โห โอ้ย หมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นนั้นว่าเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ พ่ายคาบ้านกับนครราชสีมาไปครับ0-1หมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นนั้นว่าเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับพ่ายคาบ้านให้กับนครราชสีมายูไนเต็ด0-1นะครับ ในช่วงปิดเลกสุดท้ายนะครับก็เป็นเกมที่สุดมันนะครับทั้งสองทีมเล่นได้ แม่ สุดมัน
นักรบเซไล ไม่ว่าใครหน้าไหนพวกเฮานั้นไม่เคยยานภัยเซไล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  ไอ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  นักรบเซไล ออกศึกกำชัยสั่งชื่อให้ระบือไปไกล